เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายทศพล กฤตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้รับมอบจากนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้ลงพื้นที่มอบสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เป็นเงินสดแก่คนงานของบริษัท อาทาโส คอนสตรัคชั่น จำกัด สาขาส่วนต่อขยายสะพานอรุณอมรินทร์ พร้อมด้วยนางสาวบุปผาเรืองสุด ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนายศักดินาถ สนธิศักดิ์โยธิน ผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคม นางสาวลัดดาแซ่ลี้ รองโฆษกสำนักงานประกันสังคม ในการนี้ผู้บริหารกระทรวงแรงงานและผู้บริหารสำนักงานประกันสังคมได้ร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วย โดยมีนางบุปผาชัยวงศาผู้อำนวยการสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า และคณะเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ ณ บริเวณแคมป์คนงานก่อสร้างของบริษัทอาทาโส คอนสตรัคชั่น จำกัด สาขาส่วนต่อขยายสะพานอรุณอมรินทร์บริเวณถนนอรุณอมรินทร์แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร นายทศพล กฤตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่าตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคณะที่ปรึกษาด้านการสาธารณสุขในศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคมีมติให้ปิดแคมป์คนงานก่อสร้าง งดการเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงานในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้ม หก จังหวัด ได้แก่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสาคร สมุทรปราการ นครปฐม เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในคลัสเตอร์แคมป์คนงาน ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นเวลาหนึ่งเดือนนั้น และกระทรวงแรงงานภายใต้กำกับดูแลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ได้มีความห่วงใยลูกจ้างผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากการปิดแคมป์ และได้กำชับให้สำนักงานประกันสังคมดูแลพี่น้องผู้ประกันตนให้ได้รับการเยียวยาตามสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเพราะเหตุสุดวิสัย เนื่องจากถูกปิดตามคำสั่งสบคร้อยละห้าสิบของค่าจ้างโดยเบื้องต้นจะจ่ายเป็นเงินสดให้ทุก ห้า วัน โดยจะมีระบบตรวจสอบว่าลูกจ้างผู้ประกันตนที่จะได้รับเงินชดเชยจะต้องอยู่ในแคมป์ก่อสร้าง หากไม่อยู่หรือมีการเคลื่อนย้ายที่อยู่อาศัยก็จะไม่ได้รับเงินชดเชยดังกล่าว ทั้งนี้ลูกจ้างผู้ประกันตนที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า ในพื้นที่รับผิดชอบ จะเข้าไปตรวจสอบและขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง เพื่อให้ลูกจ้างผู้ประกันตนได้รับสิทธิประโยชน์อย่างครบถ้วนต่อไป เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวในตอนท้ายว่า ท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ฝากความห่วงใยมายังพี่น้องคนงานในแคมป์ก่อสร้างทุกคน ซึ่งในวันนี้กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้ลงพื้นที่มามอบเงิน ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัย กรณีรัฐสั่งปิดสถานที่ก่อสร้างจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เป็นเงินสดแก่คนงานของบริษัทอาทาโส คอนสตรัคชั่น จำกัด สาขาส่วนต่อขยายสะพานอรุณอมรินทร์ซึ่งในวันนี้สำนักงานประกันสังคมได้จ่ายให้สถานประกอบการทั้งสิ้น สิบเจ็ด แห่ง ลูกจ้างจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย เป็นเงิน หกแสนสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท
ก็เป็นอะไรที่เราพยายามให้บริการผู้ประกันตนอย่างใกล้ชิดนะครับ
จะมีแคมป์อื่นๆอีกไหมคะ
มีฮะมีเรามีหลายแคมป์ครับ เราก็พยายามไปให้ได้ทั่วครับ
ค่ะ ตั้งแต่รัฐบาลประกาศให้แคมป์คนงานนะคะ หยุด หยุดงานเพื่อไม่เพื่อเป็นการไม่กระจาย เชื้อให้อยู่แต่ในแคมป์นะคะ ทางประกันสังคมก็ทราบว่าลูกจ้างก็ต้องมี ค่าใช้จ่ายนายจ้างก็ต้องมีค่าใช้จ่าย เราก็ต้องเยียวยาลูกจ้าง ซึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองประวิตรท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน ท่านสุชาติชมกลิ่น ท่านก็เป็นห่วงให้สำนักงานประกันสังคมรีบจ่ายเงิน โดยให้นโยบายว่าจ่ายทีละห้าวัน สัปดาห์หนึ่งจ่ายครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็เห็นว่าโอเค อย่างนั้นเรามาจ่ายเงินสดให้แคมป์ที่เขาต้องการที่จะใช้เงินสดมานะคะ เราก็ ประสานทุกแคมป์มาค่ะว่าต้องการให้เราไปจ่ายอย่างไรนะคะ ซึ่งอันนี้เพิ่งเป็นสัปดาห์แรกที่เราออกมาจ่าย เพราะว่าเราเพิ่งตัดจ่ายเมื่อวันศุกร์ที่สองนี่เอง เราก็จ่ายเงินได้วันจันทร์เลยนะคะ ซึ่งอาทิตย์หน้าเราก็มีการจ่ายอีกทุกวันจันทร์ อาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้ห้าวัน อาทิตย์หน้าก็เป็นเจ็ดวันรวมเสาร์อาทิตย์ไปด้วยนะคะ อันนี้คือเราเยียวยาให้สำหรับ ผู้ใช้แรงงานทั้งไทยและต่างชาติที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมที่มีเงินสมทบตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปค่ะ
มีทั้งหมด สี่สิบเก้า คนนะครับ มีทั้งคนไทยและคนต่างด้าวด้วยนะครับ มีทั้งเขมรพม่ากะเหรี่ยงนะครับ ก็อยู่รวมกันนะครับ ในแคมป์ ครับ รวมทั้งหมด สี่สิบเก้า คนครับ ในนามตัวแทนผู้รับจ้างและแรงงานก่อสร้าง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือในทุกกรณี มาณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณครับ